อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการบัฟขุยมะพร้าวหน่อยนะอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับที่ ผมบัฟใช้อยู่ประจำทำใช้อ่ะทำใช้เองก็เนื่องจากราคามันถูกนะครับแต่ก็ แลกมาด้วยการทำยากนะ ถือว่ายากมากอ่าอันนี้เลย เนี่ยกระสอบเนี่ยประมาณนี้นะ กระสอบนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับคือถูกมากๆปลูกได้ กระถางห้าแกลลอนนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด กระถางนะเพราะว่า จะเห็นแค่เนี้ยเราก็แบ่งออกเป็นสีใช่ไหมมันก็แต่แต่ที่จริงแล้วอ่ะเวลามันแห้งแล้วโดนน้ำอ่ะมันจะฟูขึ้นอีกนะครับอันนี้คือเขายัดมาแน่นนะก็ประมาณนี้เลย อ่าก็ อันดับแรกเลยเราก็หาถังแบบนี้มาครับผมใช้ถังแบบเนี้ยใบละร้อยกว่าบาทนะร้อยสามสิบ ห้าบาทมั้งผมซื้อมา แล้วก็มาเติมน้ำใส่ครับมาเติมน้ำใส่สักครึ่งถังแล้วก็เอาขุยมะพร้าวลงนะนี่ เอาขุยมะพร้าวลงเสร็จ พอดีไม่มีคนถ่ายคลิปให้ผมก็ไม่ได้ทำให้ดูแต่ผมก็เตรียมไว้แหละ เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปอ่ะ ก็เราก็จะมาแช่อย่างนี้ครับ แช่อย่างนี้ ยังไงก็คือ ผมจะไม่บิดหมาดทุกวันนะครับบางคนเขาก็จะบิดหมาดด้วย แต่ผมไม่ได้บิดหมาดทุกวันนะครับ ประมาณแบบว่าอ่ะอย่างแช่หนึ่งวันอย่างเงี้ยเขาก็มาบิดให้น้ำมันแห้ง แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับอ่าผมก็จะ เอาใส่น้ำแช่ไว้พอแช่ไว้เสร็จผมก็จะมาเทใส่กระสอบอย่างนี้อ่านี่ คือผมเทแล้วนะถังเนี้ยผมเทออกเทออกเพื่อให้น้ำอ่ะมันซึมออกครับมันจะได้ง่ายเราไงไม่ต้องมานั่งแบบกำทีละก้อนทีละก้อนมันนั่งใช้มือบีบนะมันก็เสียเวลาเกินอ่ะผมก็แช่ไว้เลยผมแช่ไว้อย่างเงี้ยสองวัน ก็เนี่ยครับอันนี้ แช่รอบที่สามนะครับสาม ผมจะเปลี่ยนน้ำสามวันครั้งนะอันนี้ก็ยังแดงอยู่นะเนี่ย นี่เลยน้ำก็ยังแดงอยู่ จนกว่าจะใช้ได้นี่ก็คือเวลาเราใช้แก้วต่างเนี้ยเนี่ยคือผมแช่รอบที่สาม มันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย ผมขี้เกียจบิดไง ขี้เกียจบิดมาก็เทเทใส่นั่นแล้วก็กลับมาใส่นี่แล้วก็เติมน้ำนะอ่าเนี่ยแล้วพอเทใส่แล้วเราก็มาเช็คอย่างนี้เนี่ยตักขึ้นมา จนกว่ามันจะใสนะครับแล้วค่อยไปบัฟ Cal mag กับ สำหรับผมจะบัฟ Cal mag กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันช่วยฆ่าเชื้อราฆ่าทุกอย่างอะที่อยู่ในขุยเรา ให้สะอาดที่สุดนะครับไม่มีเชื้อโรคเชื้อราอะไรไม่ดีเลยอ่ะก็ประมาณนี้เลยก็ทำอย่างเงี้ยจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับแล้วพอใสแล้วก็ถึงไปบัฟเดี๋ยว เวลาบัฟ เดี๋ยวผม ต่ออีกคลิปให้อ่าวันนี้ยังยังไม่ได้ทำนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะ สวัสดีครับ นี่นะครับก็ด้วยความมักง่ายนะก็หลัง จากที่อันนี้เสร็จ อ่ากรอกใส่ถุงเสร็จมันรีดน้ำผมก็ใช้รถรีดเลยนะขี่เหยียบไปเหยียบมาอ่ามักง่ายไงไม่ผมขี้เกียจใช้มือบิดนะ ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจากถุงใหญ่ๆมันก็บี้เหลือแบนแค่นี้น้ำก็ออกเยอะครับน้ำไหลออก มาดแน่นอนไปลองได้วิธีนี้นะส่วนใครจะทำมืออะไรก็แล้วแต่ผมสะดวกแบบนี้นะ <laughs> อ่าก็หลังจากที่ผมเอารถเหยียบจนหมาดแล้วนะเนี่ย หมาดแบบนี้กำแบบไม่มีน้ำหยดนะครับก็จะได้มาประมาณนี้เราก็จะเติมน้ำใส่ต่อเลยอ่ะ ก็เติมให้เต็มนี่เลยนะครับเต็มขอบนี้เลยนี่ อ่า แล้วพอเต็มเสร็จก็ ล้างอีกทีหนึ่งครับจนกว่าน้ำจะใสที่ผมตักให้ดูเมื่อกี้นะ จนกว่าน้ำในแก้วนั้นน่ะจะใสเวลาเราตักดูนะ อ่าครับก็เดี๋ยว ตัดภาพไปที่วันนี้เลยวันที่น้ำมันใสนะแล้วเดี๋ยวมามาทำอะไรต่อก็ รอดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับก็หลังจากที่เรา อ่าล้างจนน้ำมันใสแล้วนะเนี่ยอันนี้คือผมแบ่งออกมาแล้วก็มาร่อนนะครับมาร่อนละเอียดเพื่อจะเอาไปชำกิ่งนะ อ่าอันนี้ผมก็ใช้ผ้ารองหน่อยนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเศษฝุ่นมันจะเข้ามามันจะดูเป็นแดงๆนะ อันนี้มันจะใสแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตักให้ดู นี่ครับ มันจะใสแบบนี้แต่ก็มีฝุ่นปนออกมานะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับอ่าแล้วพอได้แล้วเราก็ต้องมาบัฟอีกทีหนึ่งครับเป็นบัฟ แคลเซียม ไนเตรตกับแมกนีเซียมหรือว่า Cal mag สองศูนย์ศูนย์เรานี้แหละ อ่าแต่ผมจะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ พอดีผมใช้ของไฮโดรอยู่ก็เลยมีอ่าอันดับแรกเลยเราก็มาเตรียมน้ำก่อนครับนี่ น้ำก็เป็นน้ำเปล่านี่นะครับแต่ผมใช้เป็นน้ำกรอง อาร์ โอ นะพอดีผมลดน้ำกรอง อาร์ โอ ก็มีน้ำกรอง อาร์ โอ ก็ใช้ อ่าอันดับแรกเลยเดี๋ยวหาที่คนก่อน นี่ อันนี้ Cal mag นะครับผมผสมเอง ก็คือจะใช้แคลเซียมไนเตรต กับแมกนีเซียมไนเตรตนะครับหรือว่า สิบห้าศูนย์ศูนย์ อ่า อัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับก็คือ แคลเซียมไนเตรตหนึ่งร้อยกรัมต่อแมกนีเซียมไนเตรต ห้าสิบกรัม อ่าผสมกัน แล้วก็ทำเป็น Cal mag นะครับก็แล้วแต่จะเติมน้ำว่าเราจะเติมเท่าไหร่ความเข้มข้นมันก็จะจางลงนะแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็ ทำให้มันได้หนึ่งซีซีเอ้ยหนึ่งมิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรอ่ะให้มันอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย อี ซี นะครับโอเคก็มาต่อกันเลยอ่าเราก็จะเท Cal mag ลงไปก่อนนะ เทลงไปก่อน เดี๋ยวผมคนก่อน อีกอย่างเลยที่เราต้องมีก็คือ สองตัวนี้ครับ สองตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นวัด pH นะครับ pH ว่าเราจะให้ขุยมะพร้าวของเราเนี่ย มัน pH เป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกตัวนี้ อ่า ก็คือ ที ดี เอส นะครับ ก็เป็นวัดค่า อี ซี ความเข้มข้นของปุ๋ยนะ นี่ก็เพิ่งจะสามร้อย เนี่ย เอาเป็น อี ซี ดีกว่า นี่ ไมโครซีเมนต์ โอเค ตอนนี้ก็เจ็ดร้อย เราต้องทำให้มันได้ สองพันสี่ร้อย อี ซี นะครับ อ่ะ อุ้ย เยอะเกินไปวะเนี่ย โอเค คนก่อน คนก่อน พันสาม พันสี่ ก็เทลงไปอีก ใช้เยอะเหมือนกันครับ ใช้เยอะเหมือนกัน ทำขุยมะพร้าวนะ ถูกแต่ว่ามันทำยากนะครับ อ่า ก็ยาวๆเลยคลิปนี้ ยาวแน่นอน ไปแล้ว วิ่งขึ้นไปแล้ว สองพันสอง เอาเอาเอาค้างแล้ว ปากกาผมรวนแล้ว อ่า ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวก่อน ผมมีสองตัว อ่า นี่นะครับ ก็หลังจากไปเอาปากกาใหม่มา ตัวนี้มันเอ๋อแล้วนะ ก็มาลองวัดดู โอเค ก็อยู่ที่ สองพันห้า สองพันหก ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณ สองพันห้า พันหก สองพันห้า สองพันหก อี ซี หรือว่า ไมโครซีเมนต์ ถ้าตีเป็น พี พี เอ็ม ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ก็หลังจากนั้นก็มาบิดตัวนี้ใส่ เฮ้ย ยังยังยัง ลืมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ คือที่ผมใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์คือผมไม่ต้องการเชื้อราจะดีหรือ ไม่ดีผมก็ไม่เอาเลยนะครับ เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆ คือตัวเนี้ยจะฆ่าหมดเลย ผมก็จะใส่ประมาณนี้ อ่า นี่แหละครับ ประมาณนี้เลย ใส่ไปแค่นี้ หรือใครมีเยอะก็ใส่เยอะก็ได้นะ แต่ผมมีแค่นี้ ผมก็ใส่แค่นี้ เพราะมันจะหมดแล้ว อ่า ก็หลังจากนั้น เดี๋ยวผม นี่เลย เราก็มาบิดตัวนี้ครับ อันนี้ต้องใช้มือบิดแล้วแหละ อ่ะ นี่ แล้วก็ใส่ไปเลยนะ อ่า นี่นะครับ ก็ <laughs> หลังจากเมื่อกี้ผมลืมปรับ pH นะครับ อ่า ผม ผมก็ไปเอามาปรับเรียบร้อยแล้ว pH ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ของผมใช้ เจ็ดจุดศูนย์ นะ วัสดุปลูก ผมไม่ใช้ หกจุดห้า นะครับ เวลาเติมปุ๋ยไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆลดตามปุ๋ยเอง เพราะว่าขุยมะพร้าวอ่ะ มัน กักเก็บสารอาหารไม่ได้นะ อ่า เราก็เลยต้องเติมปุ๋ยบ่อย ยังไงมันก็ไปค่าตามปุ๋ย อ่ะ วิ่งลงอีกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลย หกจุดเจ็ด นะครับ ก็ จากจะเอา เจ็ดจุดศูนย์ ก็เหลือ หกจุดเจ็ด อ่ะ ก็ ต่อเลย หลังจากที่ ทำน้ำทำอะไรเรียบร้อย อ่ะ เราก็เอานี่มาใส่ อ่า ก็เดี๋ยวตัดไปเลยนะ เพราะว่าผมก็จะบิดไอ้นี่มาใส่นี่ พอพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งไว้หนึ่งวันครับหนึ่งวันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวค่อยมาบิดบิดแห้งนะ บิดแห้งเหมือนเดิม ทำทำเหมือน เหมือนที่ผมทำให้ดูเนี่ย ก็คือบัฟ Cal mag อีกรอบหนึ่งนะ อ่า มันต้องทำสองรอบนะครับทำเพื่ออะไร เพื่อให้เกลือในขุยมะพร้าวเนี่ย มันตกผนึกนะครับทำให้ต้นไม้ดูดซึมเกลือนั้นอะ ไปใช้ไม่ได้ ก็เลยจะทำให้ต้นไม้เราอะไม่เหลืองนะครับ ส่วนใครที่ไม่บัฟอะ ปัญหาที่เจออะก็คือต้นต้นต้นไม้จะเหลือง แล้วก็ราก ระบบรากนี่จะรวนหมดเลยครับ เพราะว่า ขุยมะพร้าวเนี่ยมันเค็มมันเค็มมากเลยนะเอ่อค่ากวนค่าเกลือในขุยมะพร้าวเนี่ยคือคือเค็มมาก แล้วก็เวลาเขาจะตัดมะพร้าวอ่ะเขาจะใส่เกลือใส่ทำไมเพื่อให้มันหวานนะอ่าอันนี้ผมก็ไปศึกษามาแล้ว ว่าเขาใช้เกลือเกลือแกงเกลือสมุทรเนี่ยเขาก็โรยไปเลยเพื่อให้น้ำมะพร้าวมันหวานนะครับ มะพร้าวมันก็เลยไอเปลือกมันเนี้ยพอมันดึงขึ้นไปใช้อ่ะมันก็เลยมีเกลือในนี้เยอะเขาก็เลยต้องบัฟนะครับอ่าแล้วก็ล้างสารเทนนินด้วย ที่มาล้างล้างกันนี่แหละล้างเพื่อให้สารเทนนินออกไปไอมาบัฟเนี่ยก็คือบัฟให้ ให้เกลือมันตกผนึกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ในเรื่องการบัฟขุยมะพร้าวแล้วก็ล้างขุยมะพร้าวไว้ปลูกนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใช้ ไม่กี่อย่างหรอกอ่าแต่ว่ามันจะเหนื่อยแค่ตอนล้างนะแต่ ความถูกนี่ผมยกให้ขุยมะพร้าวเลยคือถูกมากแล้วก็ใครที่สนใจอยากปลูกขุยมะพร้าวก็ไปลองศึกษาเรื่องปุ๋ยให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าปุ๋ยเราต้องแม่นแล้วก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้หรือว่าเคมีก็ได้นะส่วนใครจะใช้เคมีเนี่ย ก็ต้องไปดูไปหาข้อมูลด้วย ว่าช่วงนี้ใช้ Cal mag เท่าไหร่เพราะว่าในขุยมะพร้าวไม่มีสารอาหารเลย ไม่มีเลยนะครับเราต้องใส่ให้ครบ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับเรื่องการบัฟขุยมะพร้าวแล้วก็ ล้างขุยนะครับอ่าเดี๋ยวก็ทำไว้พวกนี้ต่อ โอเคครับสวัสดีครับ